เลย make ready ครับ
หลุด
1.5
เอาใหม่ดิ มึงจะ โอ้โห ใจมึงดิทำด้วยอะไรเนี่ย
Shooter, you ready? Stand by. If you finish alone, show clear. เวลา 1.69
อ้าว เร็วกว่าแล้วครับ อย่าลืมนะว่าต้องถอยด้วยนะ
ครับ
Shooter are you ready?
Ready.
Stand by. หยุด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 โมคะ ไม่ถอย
อันนั้นพอยาวของใครอ่ะ
บวก 3 บวก3จบแล้ว ตัวนี้จบแล้ว
เนี่ยหนึ่ง
ซ้อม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  เก็บไปหนึ่ง
ได้บอก
เอ้ยแก้ว
1.62
ไม่ออกเพราะเรา
If you finish alone, I show clear 1 จุด If you finish alone, I show clear เวลา